สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของบาสเกตบอล NBA ครับซึ่งวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านเดรมอนด์กรีนนะครับซึ่งเดรมอนด์กรีนเนี่ยล่าสุดนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะอีกสักประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วคือจะค่อย retire จากลีก NBA นะครับแต่เขาก็บอกเพิ่มเติมนี้ครับบอกว่า สองถึงสาม ปีเนี่ยนะครับหลังจากสิ้นสุดแล้วซึ่งปกติผู้เล่นถ้าเป็นพวกระดับสตาร์หรือพวกซูเปอร์สตาร์พวกนี้มันจะมีการประกาศล่วงหน้าครับแล้วก็คือมันจะมีการ farewell ซึ่งไอการ farewell นี่ก็คือว่าทุกๆนัดนะครับในก่อนนัดที่จะเล่นกับทีมนั้นนะครับแน่นอนว่าจะมีการใช้พวก วี ที อาร์ แฟนๆก็จะมีการสดุดีให้เกียรตินะครับหรือภาษาอเมริกาคือเขาเรียกว่าเป็น farewell tour นะครับซึ่งแน่นอนว่าหลายต่อหลายคนพวกซูเปอร์สตาร์เนี่ยมีตรงจุดนั้นไม่ว่าจะเป็นวินส์คาร์เตอร์นะครับหรือโคบี้ไบรอันนะครับแน่นอนว่ามีหมดเลยนะครับแต่กรีนบอกว่าหากอีกสองสามปีแล้วคือตัวเขา retire เนี่ยจะไม่มีการเล่น farewell นะครับเกิดขึ้นนะครับซึ่งกรีนบอกว่ามันเกิดจากเมื่อประมาณสักตอนปี สองพันสิบเจ็ด นะครับตอนนั้นที่พอลเพียสเนี่ยนะครับประกาศจะ retire นะครับแล้วก็จะมีการ farewell อำลาทั่วสนามต่างๆพวกนี้กรีนบอกว่าเฮ้ยมันบ้าหรือเปล่าวะพอลเพียสใครเขาอยากจะดูคุณ farewell กันคุณก็เป็นแค่นักบาสเกตบอลคนหนึ่งคุณไม่ใช่ผู้ระดับซูเปอร์สตาร์เหมือนโคบี้ไบรอันนะครับไม่มีคนเขาอยากมาดูคุณหรอกในเกม farewell พวกนี้นะครับซึ่งนั่นก็คือเป็นสิ่งที่กรีนพูดกรีนบอกว่าดังนั้นก็คือว่าจะไม่มีการจัด farewell นะครับในตอนที่เขาจะ retire จากวงการบาสเกตบอล NBA นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทางด้านของกรีนก็แย้มเป็นมุกตลกนะครับบอกว่าแต่แน่นอนว่าหากในช่วงอีกสัก สองถึงสาม ปีนี้ที่เขาจะ retire เนี่ยสเตฟานเคอรีนะครับจะ retire นะครับเขาอาจจะ retire พร้อมเคอรี่และแน่นอนว่าเคอรี่คงจะมีการ farewell เขาคงจะเป็นการติดสอยห้อยตามเรื่องของการ farewell สเตฟานเคอรีก็กลายเป็น farewell ทั้งสเตฟแล้วก็เดรมอนด์กรีนก็เป็นไปได้นะครับซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่เขาบอกนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับแน่นอนว่าตอนนี้หน้าที่ของกรีนก็คือว่าจะอยู่หรือไม่อยู่ต่อกับวอริเออร์ต้องรอดูนะครับเพราะมันก็มีข่าวค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับว่า วอริเออร์อาจจะไม่ต่อสัญญากับเขาก็เป็นไปได้เหมือนกันจับตาดูข่าวนี้ให้ดีๆนะครับก็เป็นหนึ่งข่าวครับก็คือเป็นข่าวของผู้เล่นบาดเจ็บที่ต้องปิดฤดูกาลไปในฤดูกาลนี้นะครับคนแรกนะครับนั่นก็คือเบนซิมมอนนะครับซิมมอนเนี่ยเกิดอาการบาดเจ็บบริเวณหลังนะครับทีมบรุกลินเน็ตเนี่ยได้มีการออกมาแถลงการตอนนี้แล้วครับบอกว่าเบนซิมมอนจะไม่สามารถลงเล่นได้ในเกมที่เหลือของฤดูกาลนะครับและต้องเข้ารับการผ่าตัดบริเวณหลังโดยด่วนซึ่งซิมมอนนะครับเล่นให้กับเน็ตในฤดูกาลนี้เนี่ยสิบห้านัดทำเฉลี่ย หกจุดหนึ่ง แต้มกับอีก เจ็ดจุดเก้า rebound นะครับ ห้าจุดเจ็ด assist ซึ่งก็ถือว่าลงเล่นได้ค่อนข้างน้อยครับคือตั้งแต่ที่ซิมมอนถูก trade มาเนี่ยนะครับไม่มีฤดูกาลไหนเลยครับที่เล่นให้กับเน็ตเนี่ยเกิน แปดสิบ นัดนะครับซึ่งถือว่าย่ำแย่มากๆนะครับกับอีกหนึ่งคนที่อาจต้องปิดฤดูกาลนะครับนั่นก็คือคาร์ลแอนโทนีทาวน์นะครับเซนเตอร์ของมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟนะครับซึ่งทาวเนี่ยนะครับเจ็บบริเวณหมอนรองกระดูกเข่าซ้ายนะครับและคือมันฉีกขาดนะครับทำให้ตัวของเขาเนี่ยอาจต้องเข้ารับการผ่าตัดนะครับซึ่งหมายความว่าอาจจะต้องเป็นการ season ending ก็คือจบฤดูกาลนี้ไปเลยก็ได้เพราะหมอบอกว่าอาการค่อนข้างใหญ่นะครับจะเริ่มผ่ากันในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็ประเมินผลอีกประมาณสักสี่สัปดาห์ข้างหน้าก็ขอให้หายไวๆนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ